โปรแกรมนะครับ POSPOSShow เป็นโปรแกรม Customer Display หรือหน้าจอฝั่งลูกค้านะครับ เราสามารถใช้เจ้าตัวมือถือ iPhone นะครับ แล้วก็ทำเป็นหน้าจอฝั่งลูกค้าได้นะครับ อย่างที่เห็นตรงนี้นะครับ ผมจะลองเคลียร์ ก็จะเห็นว่าในกรณีนี้มันสามารถรับออเดอร์ได้แบบไร้สายเลย ถ้าคุณลูกค้ามีมือถือ iPhone รุ่นเก่านะครับ ก็สามารถใช้เป็นประโยชน์นะครับ เป็นหน้าจอฝั่งขายลูกค้าก็แบบนี้นะครับ ผมก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็รับออเดอร์ คิดเงินนะครับ 1,000 บาท ชึบ โอเคไหม
ขอบคุณเด้อ
โอเคนะครับ วิธีการตั้งค่านะครับ ตั้งยังไงนะครับ ง่ายๆ ก็นะครับทำการมาที่เมนูนะครับของ POSPOS เลือกหน้าจอนะครับ ลูกค้านี่คือฝั่งของแอป POSPOS นะครับ แล้วก็ QR code ตรงนี้กด setting นะครับ setting แล้วก็กด connection กด scan สแกน ชึบ ได้ละ จะมีข้อความขึ้นมานะครับ จากนั้นก็สามารถที่จะเริ่มการขายเลยนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณเด้อ